เปิดบ้านกระต่ายพรรณนิภาสุดยอดลูกกตัญญูที่ควักเงินสด สี่จุดสาม ล้านซื้อให้พ่อแม่อยู่โดยไม่ลำบาก เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์อย่างโด่งดังค่ะ เมื่อนักร้องชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาวัย สิบห้า ปี ซุ่มตั้งท้องผู้จัดการส่วนตัวจนคลอดลูก ซึ่งไพบูลย์แสงเดือน นอกจากเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้ว ยังเป็นครูสอนภาษาไทยจิตอาสาอีกด้วย และงานนี้ในโลกออนไลน์ก็ได้แชร์คลิปของกระต่ายพรรณนิภาจนว่อนโซเชียล เมื่อเธอนั้นดูอวบมีน้ำมีนวลผิดปกติค่ะ นอกจากนี้ยังใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่โครง ซึ่งชาวเน็ตก็ตาดี จับพิรุธถึงท้องที่ดูโตกว่าผิดปกติ สำคัญอัดคลิปช่วงหลังๆ มักจะหาอะไรมาปกปิดท้องอยู่เสมอ และเป็นที่ทราบกันดีว่ากระต่ายพรรณนิภานั้น เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการทำเพลงเองลงใน ยูทูป โดยมีเพลงแรกคือ อยากโดนอ้ายกอด ฝากชีวิตให้เธอดูแล น้องแพ้เขาหรืออ้ายลำเอียง ผู้สาวโสด เห่า สับสนหรือคนฮักตามลำดับ ภายใต้การดูแลของครูสอนภาษาไทยไพบูลย์แสงเดือน แต่ที่ทำเอาเธอดังเพียงชั่วข้ามคืน ก็คือเพลง เมาแล้วกะคิดฮอด แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านมา เปิดบ้านพัก น้ำพักน้ำแรงของกระต่ายพรรณนิภา ที่ควักเงินสด สี่จุดสาม ล้าน ซื้อให้พ่อแม่อยู่แบบไม่ลำบาก โดยผู้จัดการส่วนตัวนั้นเคยได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เพื่อประกาศความสำเร็จของกระต่ายพรรณนิภาว่า กระต่ายพรรณนิภาสาวน้อยมหัศจรรย์วัย สิบห้า ปี จากค่ายจัวจ้าสตูดิโอจังหวัดเลย กับบ้านเงินสดหลังแรกในชีวิตของเธอ ในราคา สี่จุดสาม ล้านบาท ด้วยน้ำพักน้ำแรง ความอดทน ขยัน พยายาม อดออม วางแผนและกตัญญู นี่คือหนึ่งความภาคภูมิใจของการบริหารจัดการดูแลแบ่งปัน ด้วยความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา และผมและทีมงานจัวจ้าสตูดิโอ และน้องๆในค่ายอีกทุกๆคนที่ผมต้องดูแล ไม่ได้มากก็ต้องเลี้ยงปากท้องตัวเองและครอบครัวได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาที่มีให้กับพวกเราเสมอมา เราสัญญาว่าจะสร้างงานดีๆมีคุณภาพ เพื่อตอบแทนทุกท่านครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ